มากินข้าวงายนำกันเด้อจ้า มื้อนี้เจ๊พาไปปิ้งส้มงัวจ้า วิธีการปิ้งส้มงัวของเจ๊ก็มีง่ายๆ แบบนี้แหละจ้าพี่น้องจ๋า ปิ้งโดยไฟแก๊สนี่แหละจ้า รวดเร็วทันใจ ปลอดภัยไหมไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ รู้ได้เลยนะจ๊ะว่ากินแล้วยังมีชีวิตมานั่งเว้าให้พี่น้องเอฟซีได้ฟังอยู่ตอนนี้แหละจ้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีทางลัดนะจ๊ะ ไม่ต้องไปก่อไฟ ไม่ต้องไปใช้กระทะอะไรให้มันมากมาย ไฟแก๊สเป่าเผาเอาแบบนี้ก็สุกได้เหมือนกันจ้า พี่น้องเอฟซีจ๋า ก็ลองเอาไปทำดูก็แล้วกันนะจ๊ะ กล้องอาจจะไม่ได้จับที่หน้างานนะจ๊ะเอฟซีจ๋า เพราะว่ากลัวไฟ